บันทึกลึกลับ งูเห่าอสรพิษร้ายที่สามารถฆ่าชีวิตผู้คนได้เพียงชั่วอึดใจ หลายคนจึงเลือกที่จะหนี แต่ที่บ้านไผ่ขวางสุพรรณบุรี กลับมีชายคนหนึ่งที่ออกล่างูเห่าด้วยสองมือเปล่า โดยไม่เกรงกลัวมันแต่อย่างใด ปัจจุบันพี่อำนวยหันหลังให้กับงานก่อสร้าง หันหน้ามาเสี่ยงกับความตาย ด้วยการดูและล้วงลงไปในรูที่มองดูปุ๊บก็รู้ทันทีว่ามีงูอยู่
ไม่จะเห็นรอยมันปากรูเป็นมันเงี้ยรอยมันครับ เนี่ยจะอยู่รูจะเป็นมันอย่างเงี้ยครับถ้ารอยใหม่ๆเงี้ยอยู่แน่นอนครับ
การขุดต้องใช้ประสบการณ์ล้วนๆ เพราะหากขุดไม่ดี งูอาจจะหลบหนีหรือหันมาแว้งกัดได้
เนี่ยถ้าเจอตัวมันก็อยู่อย่างนี้แหละเนี่ยถ้าเราจับหัวได้ก็เห็นหัวก่อนนี้จับหัวก่อนได้ครับ ทางนี้เราจับ
เมื่อเห็นตัวก็คว้าหมับทันที ดูอย่างนี้แล้วเหมือนง่ายนะครับ แต่เคล็ดลับของเซียนงูเห่าคนนี้อยู่ที่จับหางโอกาสตายน้อยกว่าจับหัวครับ
จับหางมันห่างไกลกว่าหัวมันเยอะเพราะหัวนี่มัน นอกจากเราให้แน่นจริงๆถ้าเปียกน้ำเนี่ยมันคืออันตรายเรามันอยู่ลึกจับหัวดึงมันดึงลำบากครับ บางทีมันจะรูดมือเราจะรูดแล้วเขี้ยวมันจะโดนมือเราตามมือเราเนี่ยเจอข้างใน
เดินไปดูไปเจอที่ไหนเป็นจับที่นั่น
อีกตัวหนึ่งนะ
แต่ก็ใช่ว่าจะง่ายดายเสมอไป อย่างเช่นเจ้าของรูตัวนี้
เจอแล้วครับ ครับ โอ้โหไม่ออกว่ะต้องขุดอีกหน่อย
เมื่อดึงไม่ขึ้น ต้องถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เสี่ยงตายที่สุด เพราะงูเห่าในรูรู้ตัวแล้วว่ากำลังตกอยู่ในอันตราย ดังนั้นการขุดลงไปจึงต้องระวังการพุ่งฉกของมันให้ดี เพราะทุกเสี้ยววินาทีมันเดิมพันกันด้วยชีวิตระหว่างคนกับงู
เป็นงูเห่า โอ้โหกัดตายเลยครับผม กัดก็เข้าโรงพยาบาลอย่างเดียวครับ เจอตัวอะไรเงี้ย
ชีวิตของพี่อำนวยเซียนงูเห่าเมืองสุพรรณผ่านการเดิมพันชีวิตมานานกว่า 20 ปี เผชิญหน้ากับงูเห่ามาหลายรูปแบบ อย่างเจ้าตัวนี้ที่ยอมสู้ตายถวายหัว
จับหางแล้วนะครับ
เมื่อจับขึ้นมาได้ถึงรู้ว่าทำไมมันถึงกล้าสู้ถวายหัว ก็ดูตัวของมันสิครับ ยาวเกือบ2 เมตรเลยทีเดียว ถ้าเกิดเดินไปแล้วบังเอิญต้องเผชิญหน้ากันแบบตัวต่อตัว ต้องบอกว่ายิ่งเป็นที่โล่งเท่าไหร่ ยิ่งอันตรายมากเท่านั้น เนื่องจากงูมันสามารถหันมาโจมตีได้ทุกวินาที เป็นวิธีที่พี่อำนวยพยายามหลีกเลี่ยงให้มากที่สุด นาร้างกว้างใหญ่ที่หลายคนอาจดูเป็นที่รกร้างไร้ค่า ที่นี่จะเป็นสถานที่พิสูจน์ความสามารถเกินมนุษย์ของคุณอนุชาเซียนปลาไหลหนึ่งเดียวของไทย เบ็ดตกปลาถูกนำมาพันปลายไว้กับเชือกไนล่อน จากนั้นปลากระดีจะถูกนำมาหั่นเพื่อทำเป็นเหยื่อปลาไหล อุปกรณ์อันดับต่อไปเพื่อใช้ล่าปลาไหลก็คือไม้ยาวประมาณเมตรครึ่ง ทิ่มแทงลงไปเพื่อหารูใต้พงหญ้า ก่อนที่จะใช้สายตาของเซียนปลาไหลดูว่ารูไหนรูปลาไหลรูไหนรูปูและรูไหนคือรูงู
ที่ผมรู้ว่าอันนี้รูปลาไหลรูปูหรือรูงูนะครับ ลักษณะรูมันจะต่างกันนะครับ คือให้เราต้องสังเกตดูถ้ารูปลาไหลนี่ ลงไปในน้ำเนี่ยมันจะลื่นมันจะแก่งนะครับช่วงที่มันไขหัวขึ้นมาชูช่วงผิวน้ำเนี่ยปลาไหลมันจะปลายจมูกดันดินอ่อนๆไว้เนี่ยและคาวหรือเมือกมันจะติดอยู่บริเวณนั้น ถ้าเป็นรูปูเนี่ยรูก็จะอีกอย่างหนึ่งมันจะมีรอยตีมันตะกายไว้และรูมันจะตั้งอย่างเดียวครับตั้งดิ่งลงถ้าเป็นรูงูมันต้องมาแก่งมาลื่นอยู่บนข้างบนนะครับ ถ้าใต้น้ำจะไม่ใช่ครับ
ต้องยอมรับครับว่าสายตาเซียนปลาไหลนั้นแม่นยำเหลือเชื่อเพราะที่ล้วงขึ้นมาจากรูมาให้เราดูอยู่นี้นี่แหละครับลูกปลาไหลที่ยืนยันได้ว่าในรูต้องมีแม่ของมันอยู่อย่างแน่นอน คุณอนุชาละเว้นรูที่เจอลูกปลาไหลเพื่อให้มันได้มีแม่ปลาคอยดูแลจนเติบใหญ่
ที่หย่อนไป เคยกัด เหยื่อที่มือเลยยังเคยมีเลย
ส่วนรูปลาไหลอื่นๆก็อย่างที่เห็นครับ
ลงไปมันกัดงับเลย ยังมีเลย
พอเจอปุ๊บก็จัดแจงนำเบ็ดเกี่ยวเหยื่อล้วงไปวางก้นรู จากนั้นก็จะทำเครื่องหมายไว้กันลืม
เดี๋ยวกลับมาจะดูเชือกมันจะเป็นเท่าไหร่
ก่อนที่จะเดินหน้าหารูต่อไป
กินแล้วเนี่ย
ดูครับดูสายตาเซียนครับแค่มองก็รู้ว่ามีปลาไหลกินเบ็ดอยู่ในรูแล้ว
ไม่ใหญ่
และนี่ก็คือคำตอบของบทพิสูจน์สายตาเซียนที่มีปลาไหลตัวนี้เป็นพยานได้อย่างดีครับ แต่รู้สึกว่ารูนี้จะมีปัญหาเซียนปลาไหลของเราสีหน้าเครียดผิดปกติในขณะที่เราก็กลัวว่าไอ้ที่กำลังจะติดเบ็ดขึ้นมาอาจจะไม่ใช่ปลาไหล โอ้โหครับปลาไหลขนาดเกือบโลตัวนี้แหละครับที่ทำเอาพวกเราเครียดไปตามๆกันเห็นแบบนี้ก็ต้องยอมรับแล้วล่ะครับว่าคุณอนุชาแกเป็นเซียนปลาไหลของแท้เพราะแค่วางเบ็ดทิ้งไว้ชั่วอึดใจพอย้อนกลับไปกู้เป็นต้องเสร็จเซียนปลาไหลของเราทุกรูเลยแหละครับ พบเห็นเรื่องราวเร้นลับ พิสดารและตำนานความเชื่อ ส่งมาร่วมบันทึกกับเราได้ตามที่อยู่นี้ เปิดโลกเร้นลับ สัตว์โลกล้านปีที่อาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินไทย บันทึกความลับใต้ท้องทะเลไทยกับฝูงบินปะการังที่ใหญ่ที่สุดในโลก บันทึกสถิติโลกของหญิงไทยกับการท้าความตายด้วยการอมแมงป่องไว้ในปาก